สวัสดีค่ะ พบกับเมจิ and เมด้าคิด Channel นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวการเดินทางเนาะไปขี่รถเที่ยวนะคะ กับน้องเมด้าแล้วก็แม่เราเนาะถ้าใครอยากดู คลิปที่เราเต้นมากเยอะๆนะคะ ไปดูในแอป TikTok เนาะพิมพ์ว่าเมจิ and เมด้า คิด Channel นะคะ มันก็จะขึ้นให้เนาะแล้วก็ภูผามาด้วยนะคะ อยู่ข้างหลังนะคะ เราก็จะ ไปที่ไหน ไป เดินเล่นไปแบบขี่รถเที่ยวนะคะ แล้วก็มีภูผาตามหลังมาเนาะ เรา จะไปที่ไหนกันคะ บ้านพี่เบิร์ดนะคะ แล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูกันเนาะว่า ทางไปบ้านพี่เบิร์ดยังไงนะคะ ข้างนี้ก็จะเป็นแบบพวกบ้านอะไรประมาณนี้นะคะ เราก็จะมาแบบ คือมันอาจจะแบบลมแบบ สั่นๆนิดนึงเนาะเพราะเรานั่งรถเครื่องนะคะ ก็จะมีแม่เรากับน้องเราเนาะน้องอยู่ข้างหน้านะคะไม่เห็น เนี่ย เดี๋ยวถ้าใครอยากดูคลิปเราย้ำนะคะ ถ้าใครอยากดูคลิปเรานะ โหลดแอป TikTok นะคะ เราก็จะมีแบบเต้นอะไรพิมพ์ว่าเมจิ and เมด้าที่ Channel นะคะเดี๋ยวเราก็จะลงคลิปเรื่อยๆนะคะ อยู่ในนั้นเนาะก็คือแบบเต้นอะไรประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็เพิ่งลงไปเนาะสองสามคลิปนะคะ ก็คือ แบบเต้น มีขาอยู่ด้วยนะคะด้านหลังนะคะเดินตามมา คือหลังน้องเรามาด้วย ดูน้องเรามาด้วย นะคะอาจจะไม่เห็นหน้าเรานะแต่ว่าอยู่ข้างหลัง นะคะ คือเดี๋ยวเราก็จะต้องลงทางตรงเลยนะคะ เราจะตรงไปอย่างเดียวนะคะ เราก็ดูรถด้านนี้เนาะดูรถด้านนี้ก่อนนะคะ ตามกฎจราจรเนาะอย่าฝืนนะคะ อย่าฝืนโดนจับนะคะ อย่าฝืนนะคะ อย่าฝืน อันนี้บ้านที่กำลังก่อสร้างนะคะ ก็น่าใกล้จะเสร็จแล้วนะคะบ้านนี้เราก็ไม่รู้ใช้บ้านยากหลังด้วยแล้วก็เห็นเราแบบพูดไป เดี๋ยวเราจะแบบ ไปคุยเรื่อง นะคะ แม่เราก็ติดธุระนะคะ ก็แบบ ก็จะไปคุยเนาะแล้วเราก็เอาเราไปด้วยนะ เราก็เลยแบบ จะไปด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ แล้ว เรา เป็นเสื้อน้องเราอยู่เนาะ แล้วหวานก็อยู่ด้านหลังกับน้องพวกเราวัน แม่ผาชื่อแม่กอยนะคะแล้ว แม่เราชื่อแม่หมิวแล้วก็น้องเราชื่อเมด้าเนาะอาจจะรู้กันไปแล้วนะคะ โอเคเนาะ แล้ว เดี๋ยวเราก็ใกล้จะถึงแล้วใช่ไหมคะ ใกล้จะถึงแล้วเนาะ บอกว่าทำไมกล้องพี่ใสขึ้นก็เพราะว่า ไม่ได้เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่เนาะเอากล้องไปเช็ดนะคะเพราะว่าใสขึ้นเลยใช่ไหม You can count on me I want to be อยู่ข้างหลัง คือเราดูหน้าไง เพราะว่าแม่กอยไม่เคยมาแถวนี้บ่อยนะคะ แล้วอันนี้ก็ถ้าเลี้ยวเข้าไปตรงหน้านู้นเลยนะคะก็จะเป็นบ้านพี่ชมพูแต่เราจะตรงไปบ้านพี่เบิร์ดนะคะที่กำลังก่อตั้งเสร็จแล้วเนาะแล้วก็จะไปแบบ คุยขึ้นว่าจะขึ้นบ้านใหม่แบบยังไงอะไรนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะก็จะไปช่วยกันคิดนะคะเห็นคนยืนมุงตรงนั้นไหมอ่ะ ก็คือว่าบ้านพี่เบิร์ดเองนะคะ เรานี่เนาะ นี่ สวยมากซูมเข้าไปเลย นี่นะคะ โอ้ยบาง นี่ค่ะก็จะเป็นสนามเด็กเล่นสวยมากเลยอ่ะ โอเคนะคะวันนี้เราก็แบบ
มีมาเข้าตัดโกงนี่พอดี
นี่นะคะแล้วก็ถึงแล้ว
ใช่ครับ
นี่ภูผาก็ถ่ายอยู่แล้วก็ถ่ายอยู่นะคะ เดี๋ยว
ตรงนี้เป็นสนามหญ้ากว้างค่ะสำหรับคลิปนี้นะครับขอลาไปก่อนเพราะว่าคลิปนี้คือจัดเต็มมากๆเลยเนาะขอบคุณครับ
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ